สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเอาใจสาวผมบาง หัวล้านหน่อยๆแบบหญิงนะคะ จริงๆคืออย่างที่เห็นหญิงเป็นคนมีหน้าผากเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยประสบปัญหาคือแบบผมร่วงอะเธอ แล้วถ้ามันร่วงบริเวณด้านหน้านี่เครียดมากๆ ไปหาหมงหาหมอนี่ก็คือหลักพันอัพนะจ๊ะ หรือว่าถ้าทำทีทำเป็นแสน นี่คือสภาพปัญหาผมของหญิงคือแหวกๆก็ติดมือมาเลยจ้า แต่ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะตอนนี้นะคะหญิงมี Apple Me จ้า Apple Me ตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์ลดผมร่วงเร่งผมยาว บำรุงรากผมให้แข็งแรง มีสารสกัดหลักด้วยสมุนไพร หก ชนิด ทั้งขิง อัญชัน โรสแมรี่ ใบบัวบก ใบฝรั่ง มัลเบอรี่นะคะ วิธีใช้อย่างที่เห็นเลย หญิงฉีดสเปรย์จ่อไปที่หนังศีรษะ บริเวณที่มีปัญหาคือหญิงเน้นด้านหน้าเนาะ หญิงกลัวหัวล้าน แล้วก็นวดเบาๆใช้ทุกวันเช้าเย็นจ้า เขาบอกว่าใช้แค่ สามถึงสี่ วันนะ ผมร่วงลดลงอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งใช้ต่อเนื่อง สอง อาทิตย์ จะมีผมงอกใหม่เริ่มขึ้นมาเลยจ้า Apple Me Hair Tonic Spray เนี่ย เขาไม่มีสีไม่แต่งกลิ่น ไม่มีพาราเบน ปลอดภัยอย่างแน่นอนที่สำคัญราคาแบบโดนใจเลยจ้า อย่างที่เห็นนะคะ หญิงใช้ Apple Me Hair Tonic Spray เนี่ยต่อเนื่อง หนึ่ง สัปดาห์เลยนะ หญิงก็หลังสระผมเสร็จเช็ดผมให้หมาด แล้วก็ฉีดเจ้าตัวนี้บริเวณที่ต้องการก็เน้นด้านหน้านะ นวดเบาๆ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ทิ้งไว้เลยไม่ต้องล้างออก แล้วคือ พอถึงวันที่สี่แหละ ผลลัพธ์เลิศมาก ไม่มีผมติดมือเลยจ้า และคุณสมบัติเลิศมาก นอกจากแก้ปัญหาผมร่วง เสริมให้ผมงอกใหม่แล้ว เขายังแก้ปัญหาผมงอกได้ด้วยอ่ะ แบบนี้เราต้องใช้อย่างต่อเนื่องแล้วแหละ และอีกอย่างที่หญิงชอบ Apple Me Hair Tonic Spray ตัวนี้นะคะ คือใช้แล้วไม่มีแสบ ไม่มีคัน หนังศีรษะไม่ลอกแน่นอน คือใช้แล้วสบายใจได้นะคะ คือเลิฟมากๆ ต้องใช้อย่างต่อเนื่องจริงๆแล้ว